สงกรานต์นี้มี plan ไปเที่ยวไหนไหม ถ้าคิดจะขึ้นเครื่องจากสนามบินสุวรรณภูมิ ขอบอกเลยว่าข่าวดีสุดๆ เพราะว่าเขาเปิดให้จอดรถฟรี 5 วัน แถมมี Shuttle Bus เนี่ยบริการ 24 ชั่วโมง แล้วมันดีจริงไหม มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง ไปฟังกันเลย สนามบินสุวรรณภูมิเขาประกาศชัดเจน จอดฟรีตั้งแต่ 12 เมษายนเที่ยงคืน 1 นาที ถึงวันที่ 16 เมษายนเที่ยงคืนพอดี รวม 5 วันเต็มๆ จอดที่ลานจอดระยะยาวโซน C มี Shuttle Bus สาย A รับส่งทุก 15 นาที จอดรับที่ประตู 3 ประตู 8 ตลอด 24 ชั่วโมง นี่มันคือสวรรค์ของคนเอารถมาสนามบินชัดๆ ไม่ต้องเสียค่าจอดวันละเป็นร้อย ข้อดีเพียบเลยนะ มาดูกันว่าใครได้ประโยชน์บ้าง อันดับแรกประหยัดค่าจอด ปกติเนี่ยวันละหลายร้อย พอฟรี 5 วันก็เท่ากับว่า save ไปได้เกือบพันเลยนะ ข้อต่อมาสะดวกสำหรับคนที่มีรถส่วนตัว ขับรถมาส่งญาติหรือว่าจะเดินทางมาทั้งครอบครัวเนี่ยก็ไม่ต้องนั่งแท็กซี่ให้มันวุ่นวาย และข้อสุดท้าย Shuttle Bus ฟรี 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็น flight ดึก flight เช้าก็มีรถรอรับส่งตลอด ลองนึกภาพดูนะ สมมุติว่าคุณจะพาครอบครัวไปเที่ยวเชียงใหม่ ขับรถมาจากนนทบุรีเนี่ยมาจอดรถไว้ที่สนามบิน แล้วก็ขึ้นเครื่องแบบสบายๆ ไม่ต้องนั่งรถสาธารณะให้เด็กงอแง แถมไม่ต้องเสียค่าจอดสักบาทเดียว แต่อย่าเพิ่งดีใจไปหมด เพราะว่าข้อควรระวังก็มีด้วย อันดับแรกเนี่ยที่จอดอาจจะเต็มเร็วนะ เพราะว่าใครๆก็อยากจะจอดฟรี ถ้ามาช้าอาจจะต้องวนหาที่จอดนาน ต่อมาอาจต้องรอ Shuttle Bus ถึงจะมีรถออกทุก 15 นาทีก็เหอะ แต่ช่วงคนเยอะเนี่ยก็อาจจะต้องรอต่อคิวนานเหมือนกัน และสุดท้ายจอดระยะยาว อาจจะต้องกันของมีค่าให้ดีนะ รถคุณเนี่ยอาจจอดได้ 5 วัน ดังนั้นควรเลือกล็อกให้มันแน่นหนาหน่อย ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณเอารถมาจอดตอนเที่ยงคืนของวันที่ 13 เมษาแล้ววนแล้ววนอีกเนี่ยที่จอดมันเต็ม สุดท้ายคุณก็ต้องถอยกลับไปจอดที่ไกลๆนะ แล้วก็เดินลากกระเป๋ามาแทนนั่นเอง โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นสุดคุ้มเหมาะสุดๆสำหรับคนที่เดินทางด้วยเครื่องบินช่วงสงกรานต์แล้วก็มีรถส่วนตัว แนะนำเลยว่าวางแผนล่วงหน้ามาก่อนนะ จะดีที่สุด ใครสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 1722 ตลอด 24 ชั่วโมง ใครว่าโปรดีแบบนี้ไม่มีอยู่จริง ถ้าอยากรู้โปรแบบนี้ก่อนใคร กดติดตามกดไลค์ไว้เลยนะ แล้วสงกรานต์นี้เจอกันที่สนามบิน